อันนี้ ใบกามปูนะครับผมแล้วก็วัสดุปลูกใบกามปูนะครับของ ป้ายุพินนะครับมีใบกามปูแล้วก็เป็นมูลไส้เดือนนะครับ ที่ผมมาส่งนะครับของมูลไร้ฟาร์มมูลไส้เดือนลพบุรีก็มาส่งให้แกนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูไม้กัน นี่ครับในที่สุดเดี๋ยวผมก็มาตามหายักษ์อีกตัวเจอนะครับวันนี้มาที่บ้าน ป้ายุพินครับก็คือตัวนี้นะครับผมอินทราชิตนะครับกัดสีเต็มที่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ถามว่าหน้าตาเป็นไงยักษ์ก็นี่แหละครับเขาจะมีสะพานไม่ใช่สะพานหรอก ก็มีสะพานเกือบทุกตัวแหละที่ว่าผมเห็นยักษ์มานะครับเนี่ยครับก็เป็นอินทราชิตนี่กัดสีเต็มนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมไปพาไปดูยักษ์อีกตัวหนึ่งครับ
เฮ้ยนิลเสนอยู่นี่นะไปนิลเสน
ต่อไป จันทชน ชื่อเรียกยากอันนี้เป็นยักษ์อีกตัวนะครับจันทชนคล้ายๆท้าวฮิรันพนาศูนย์นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ มันคล้ายๆกันเลยแต่ท้าวฮิรันมันจะ สีใบมันจะเข้มกว่านี้ถ้าผม ที่ผ่านตานะครับอันนี้เท้าจันทชนนะครับ เดี๋ยวต่อไปยักษ์อีกตัวนะครับเป็นตับรามเกียรติ์นะครับ นินทเสนนินทเสนไม่ใช่ลิงเหรอ
นิลเสนลิงป่ะ
เอ้ยเป็นลิงเป็นลิงถือว่าเป็น
นี่เรียก
ความรู้ไปนะครับนินทเสนนะครับตัวนี้ มีก็เก็บไว้เลยมันจะ คล้ายๆไอ้ หนุมาน แต่มันเป็นลิงนะเป็นตระกูลลิงนะครับเดี๋ยวลิงอ่ะเดี๋ยวผมไป เจาะรายละเอียดให้นะครับผมอันนี้เป็นลิง นินทเสนกัดใบใหญ่สวยมาก นะครับอันนี้แดดร้อยฝนร้อยนะครับแดดร้อยฝนร้อย ใบเขาจะ แข็งแรงนะครับเดี๋ยวพาไปดูพญายักษ์ที่นี่เลยดีกว่า
ไม่โดนหลอก
ศึกษาเยอะนะครับไม้เก่าๆมันจะไม่ได้ไม่โดนหรอกนะครับ นี่เลยพญายักษ์อันนี้กัดสีเต็มที่ จะบอกว่าตอนนี้ต้นนี้นะ 5,000 ไม่อยู่แล้วนะครับผม ราคาไปไกลมากนะครับต้นนี้ อันนี้อีกทีอะไรนะ
ชมพูพาน
ชมพูพานคลองเมือง เป็นตระกูลรามเกียรติ์เหมือนกันนะครับ ตระกูลรามเกียรติ์เขาจะเนี่ยเขาจะมีใบขาวๆตรงนี้ มีเส้นมันก็ไม่เชิงเสมอไปที่เป็นตับรามเกียรติ์หรอก
สุรเสนที่เป็นพื้นล่าง
อันนี้เป็นสุรเสน เมื่อกี้นินเสนใช่ไหมอันนี้สุรเสนนะครับนี่ มันจะคล้ายๆกับ อะไรนะคุ้น
สุโขทัย
ๆสุโขทัย2คล้ายๆกันนะครับดูดีๆ สุโขทัย2กับเนี่ยตัวเนี้ย นินเสนนะครับต้องค่อยๆศึกษานะ อย่าไปห้าวตามที่คนเขาขายนะครับ เตือนไว้